ข้ามเรือไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไปว่ายน้ำจากฝั่งลาวมาไทย
ว่ายไปนั่นที่โตโน่เมื่อวาน
ตามรอยโตโน่
อาจารย์เก่ง อาจารย์
ล่องเรือข้ามแม่น้ำโขง ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลาวครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วครับ ฝั่งลาว ฝั่งนี้เขาเอิ้นนี่หยังก่อครับ
คำม่วนท่าแขก
คำม่วนท่าแขกนะครับ ตอนนี้กำลัง
มันยังโทรได้อยู่บ่โทรศัพท์มึง
ผมเปิดโหมดแล้วก็อัดวิดีโอ โอ้ ฮ้อนเหงื่อแตกครับ เดินขึ้นบันไดสูงหลาย
เดี๋ยวเปิดไวไฟ เอ้า มันเป็นหยังคือแตก
ถืกขี้หินแต่โดนแล้ว
ไปแล้วครับ
แต่บ่เป็นหยัง อย่าไปเปลี่ยนมัน 10 ปีนี่อยู่คือเก่าเด้ เงินอยู่เงินนี่
ครับ อีกคันหนึ่งตามหลังมาครับ
อาราโด ตัวเจ้าขับ
ฟอร์ด
ฟอร์ดบ่
เฮามาหา
จักคันเว้ย ไอ้โฟนมันรถคันใดมึงอะ
ลาวขี่รถฟอร์ด
เติมน้ำมันเด้อครับ
เติมน้ำมันกระสวน
เท่าไหร่ครับ
กระสวน 500,000 กระสวน 500,000
เปิดโทร
500,000 กีบ
เติมน้ำมัน <laughs> เทื่อละ 500,000 โอ้โห
นี่นักข่าวได้ นักข่าวเดลินิวส์ เดลินิวส์อยู่ไทยเฮานะ 500,000
500,000 ใบละแสนเลย
โอ้โห
เป็นเงินเท่าไหร่ 500,000
1,000 บาท
ตอนนี้แวะปั๊มครับ เติมน้ำมันก่อน
แม่นบ่ เอาก็สิ มันชื่อ
เอาไหม ไหมโฟม มันเป็นวิดีโอ
โอ้ย
ตัวมีแต่ท่ออัน
อ้ายสิมาอยู่
มีแต่ท่ออันตัวที่อันอายัดบัญชีหั่น
ให้บักหมายสอน
ตัวเดียวเท่านั้น
บักหมายสอนให้
ฮะ
เปิดดิ นี่
หมี
นี่ อยู่กับปูดิ
ไปไหนกัน มุกเซินเจิ้น ถ้ำนางแอ่น ว้าย เราไปดูถ้ำนางแอ่นนะครับ <coughs> ตอนนี้ เย็นมากครับ อากาศเย็นมาก โอ้ยหนาวอ่ะ
ยอดครับสุดยอดครับนี่นะครับ
มี อันนี้ค้นขยิบ เหมือนบ้านเราอ่ะเขาจะเอามาตั้ง ให้ค้ำชู ตอนนี้เรากำลังเข้าถ้ำนางแอ่น
นางแอ่นเป็นนกนางแอ่นเรื่องไง
ไม่หนาวอ่ะ
แนะนำครับใครมาอย่าลืมนะครับ ผานางแอ่น
พลาดอย่างแรง
อีกทางที่หนึ่งตรงนี้นะคะ
หินย้อยนะครับ
ย้อยระย้อยระยะ สวยงามมาก
ไปใส่กันครับเนี่ย
ไปโหนสลิง
ยาวบ่
1 กิโล
1 กิโล ไปหลงใส่เวลาขึ้นแล้วโหนแล้วหลงใส่ อันนี้น้องๆเขาจะไป โอนสลิง ระยะทาง1 กิโล อันนี้ก็เป็นหินงอกหินย้อยนะครับ
โลเคชั่นดีเลยกูยังกลับแล้วเบิ่งเอาเบิ่งเอาอยู่เลย ต้องใส่สิทธิ์ใหม่ดีเลย
ผมเก็บไว้แล้วนี่ หาแต่งเพลงดีๆเอาไปประกอบ เอาอยู่
เอาสองสาวสองสาวเร็วๆให้พ่อถ่ายให้สวยๆลูก โอ้โห
ไป
มันใส่มันตั้งแต่ไป
อื้อหือ อลังการครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามมากครับ หินงอกหินย้อย ถ้ำนกนางแอ่น
มาลงหลักเลยไม่อยากกลับเลย เออ มันเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อ่ะ
มันเป็นแสง
จ้ะ อู้แต่สวยนะ
พ่อดูสิสุดแล้วเนี่ย จะเบิดแล้ว
มันจะหลงไหมน้องมุก
ไอ้หลงแต่เขาเข้าไปเขา
เอาอยู่
เอาสองสาวสองสาวเร็วๆให้พ่อถ่ายให้สวยๆลูก โอ้โห
ไป
มันใส่มันตั้งแต่ไป
อื้อหือ อลังการครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามมากครับ หินงอกหินย้อย ถ้ำนกนางแอ่น
มาลงหลักเลยไม่อยากกลับเลย เออ มันเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อ่ะ
มันเป็นแสง
จ้ะ อู้แต่สวยนะ
พ่อดูสิสุดแล้วเนี่ย จะเบิดแล้ว
มันจะหลงไหมน้องมุก
ไอ้หลงแต่เขาเข้าไปเขา
โอ้ เขาก็
หัวใจวายละ
ผมไปลองเบิ่งก็ได้
มันต้องไปติดต่ออยู่พุ่นข้างใต้แล้วค่อยย่างขึ้นมาอีก
โอ้ย
อยากเล่นน่ะ
โอ้ อ่ะ มีความรู้สึกไงเนี่ย สู้ไม่สู้ สู้
โอ้ย สัญญาณขี้แน่นอน
แม่ย่างบ่ได้ได้สดไหมคะ
อุ้ย
มันต้อง พ่อไปพ่ออีกคนจะไปตลอด โอ้โห แบบฟิวเลยอะ
โอ้
วิดูชิวอ่ะคนเนี่ย
อุ้ยอะ ล้อมันไหลไปเลย มันความสูงของสลิงมันไปลงมาเลย แล้วมันก็โป่งไปเลย แล้วมันพุ่งกระจับอย่างนี้จ้ะ ลงเนี่ย มันละสบายไงครับ
มันอยู่แขวงไหน
นี่ละ อยู่คำม่วนนี่แหละ
บ้านหยัง โพนสะอาด ข้างหลังบ้านเขานั่นแหละ
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว ทางนู้นยังไม่มีคนเลย
ยังไม่ส่งสัญญาณ
โอ้ มันเขาสลิงเขาละพลิกมัดขับก็ได้ บอกให้
สร้างคอนเทนต์ต้องกี้จะดังเลย
ออกแรงเด้อ ฮ้อง
ฮ้องแล้วจะได้ มันบ่เสียวเขาบ่ฮ้องดอก ย่าดูดิ ย่าเป็นคนสร้างเนี่ย คนรุ่นนี้
ย่านี่มากไปก็กระยา
หันมาไข่มุก เอามุมนี่สวยลูก มาถ่ายดู เออ เนี่ย หันมา อ่ะ เข้า แม่เข้าไปถ่ายร่วมกันนะ อ่ะ หันมาเร็ว โอ้ ภาพสวย เอิ้นแม่เราขึ้นมา พี่น้อย พี่น้อยขึ้นมาถ่ายรูป หันมาดิ กุ้งสวยดี
ไม่เนี่ย คือพากันง่วง มา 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 มา
ตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม
พี่น้อยเราเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ ไป หนึ่ง สอง
ตอนหนุ่มๆ ก็บ่ได้มาเนาะ ดีเลย ตอนเป็นเด็กน้อยบ่ห่วงอะ ไปได้มา
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณ ปากถ้ำนางแอ่นนะครับ ที่สปป.ลาว ผมจะพาทุกท่านไปชมความงามและบรรยากาศภายในถ้ำครับ ตามผมมาครับ
จัก
โอ้ มันพวกอันเป็นรอยนี่
เป็นดอย
เป็นดอย พวก
ปูนเขี้ยวหมากวะ
ขายอยู่ที่ไทยอยู่เลย บริษัทคนไทย
ตอนนี้เรากำลังถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ขุนน้ำดิบ ขุนน้ำดิบ จุดต่อไป อันนี้หยังก็คือเข้าไป
แหล่งท่องเที่ยวขุนน้ำดิบ
ขุมน้ำดิบ
ขุน
ขุน เรามาเที่ยวขุนน้ำดิบ
น้ำจะใสกว่าท่าฝรั่งอีก น้ำเขาออกจากฮูเด้ มันออกจากฮูเด้ มันบ่ได้ออกจากอันแหล่งน้ำนะ
อ๋อ เหมือนน้ำผุด
แม่น แม่น มันน้ำแบบมันพุขึ้น แบบน้ำออกมา มื้ออื่นเราสิพาไปเล่นขุนน้ำกองแล ไปแล้วเราขุนน้ำกองแล ไปเทื่อละ จะไปแล้ววะ ขุนกองแล
ยัง นี่ก็ยัง นี่ก็ยัง
ครั้งแรกเลยเนี่ย ไปเลาะโลด
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เสี่ยต้นจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ตรงนี้คือ
ขุนน้ำกอง ขุนน้ำอันน่ะดิบ ขุนน้ำดิบ
อยู่ที่
อยู่ที่แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วน สปป.ลาว
สปป.ลาว
เมืองท่าแขกนะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่นะครับ ซึ่งเปิดใหม่นานยังครับ
เพิ่ง 2 ปี 2 ปี
เปิดได้ 2 ปีแล้วครับ น้ำใสดีครับ เป็นน้ำผุดนะครับที่นี่ ไม่ใช่น้ำในลำห้วย
น้ำขุน
น้ำจะผุด
จากรู
ออกจากรู จะเหมือนที่ชัยภูมิเราก็คือเป็นต้นน้ำชีนะครับ เป็นน้ำผุดขึ้นมานะครับ นี่เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ไปเบิ่งมุมมันออกก็ได้
ไป เดี๋ยวจะไปดูที่น้ำออกนะครับ ออกตรงไหนไปดูกันครับ ไปดูน้ำผุดกันครับ น้ำ ตามไปดูครับ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยว เรามาจากที่อื่นจะไม่รู้ครับ นี่ต้องมีเจ้าถิ่นพาไปดูครับ ถึงจะรู้แหล่งกำเนิดของต้นน้ำ
มันจะออกตรงนี้ แหล่งน้ำ
น้ำจะออกมามีรูอยู่ในถ้ำ
ถ้าว่าแต่เก่ามันบ่มีบ่อ บ่มีอันน่ะ เขาอัดไว้ มันจะมีน้ำโตลงมา
อ๋อ ตรงนี้เป็นรูใช่ไหม
ใช่ เป็นรูมาเลย
เป็นถ้ำเนาะ
เพราะว่าเขาตั้งเขื่อน มันก็เลย
มันคล้ายๆ น้ำผุดอะเนาะ
แม่น
แม่น เหมือนบ้านเฮาอะ น้ำผุด
ซับน้ำ
มันออกมาจากต้นน้ำเนี่ย กำลังเฮ็ดแหล่งบ่อนที่ว่าสูง เลิกได้หาเลิกได้ ปีเป็นคนลาว
ครับ
อ๋อ สัญญาต่างกัน
ต่างกัน
ถ้าคนในประเทศจะได้ยาวกว่า
ยาวกว่า 99 ปีครับ เป็นคนต่างชาติ 50 ปีประมาณนี้
ต่อ ถ้าหมดสัญญา
พื้นที่มันเยอะ ก็เลยยังให้มีคนมาพัฒนา ครับ ทุกอย่างประมาณนี้
ครับผม
ห้องน้ำครับ อันนี้ฝั่งนี้งิง อันนี้ทราย อ่ะ ไปเข้าห้องน้ำกันครับ
งานเราเนี่ยไปเนาะ
ไป ไป
ค่อย ค่อย รถค่อยขับรถ นี่โรงปูนนี่ ลูกไอ้เพลงเฮ็ดงานอยู่นี่
งานซีมังเนี่ยที่ว่าเขาซื้อ
เออ พอมันอยู่ในเน็ตแล้วก็ค้นเบิ่ง เสิร์ชเบิ่ง นี่ไปต่อ เฮาไปไสนี่
หม่องเก่าเลยเนาะ
บ่แล้ว ไปอันน่ะ เมืองมหาไช
มหาชัย
อ๋อ มหาชัย
50 โล
ก็ตอนแลงครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเอางัวเข้าคอก
นาฬิกาถูก
เขาฝั่งลาว ถ้าไปแถวสะหวันนะเขตบ่ค่อยมีได้เขาเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเขาหินปูน
บ่เมารถเนาะ
เออ
เราบ่เมารถว่ะ
โอ้ย มันขับ
ควายบ้านเขาบ่ได้เลี้ยงนะครับ ปล่อยเลย
กินตามธรรมชาติเลย
ควายวัวที่นี้เดินกลับบ้านเองครับ ไม่ต้องมีคนเลี้ยง โอ้ ดีแท้วะ
ลูกน้อยมันก็ยัง
มหาชัยครับ เขาจะไปซื้อของป่านะครับ ตอนนี้มาที่ลานจอดรถของเสี่ยวเสี่ยต้นนะครับ พรรคพวกกันครับ ที่เมืองลาว ตรงนี้จะทำเป็นสถานที่จอดรถนะครับ แวะระหว่างทางกินอาหารก่อน แล้วก็ถึงจะไปต่อ นี่เป็นบรรยากาศที่เมืองลาว จะมีที่จอดรถก็อ่านบ่ออกนะครับ ภาษาลาว ไปวางได้บ่ แต่อยู่ในโซนของมหาชัย ว่ามหาชัยข้างหลังเป็นภูเขาครับ รู้แต่มหาชัยแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ข้าวหลมบ่
นี่
ขยับมาดูหน่อย
เบิ่ง
สร้างมาสุดดูหน่อยค่ะ มีตรงเขามาด้วย
ใหญ่กว่าบ้านเขาอีก
ช้อนกลาง ทัพพี ทัพพีอันช้อน
ใหญ่กว่าบ้านเขาอีก
สอง ครับ ซ้อนใหญ่ซั่น โอ้
เคยเรา
เราคือเฮ็ดกับข้าวไว้
ข้างหนึ่ง
อุ้ย ถ้าบ่มีน้ำใจนี่สนอย่างเดียว เออ
แต่ประเทศไทยนี่มันถือปืนไล่กันแล้วเด้เนี่ย
แม่นบ่
เออ
มันไล่
ธรรมดาอยู่ปีอะ เขาจะบ่สู้เฮ็ดเสียเดียวดอก แล้วแล้วก็แล้วไป
เออ ให้อภัยกัน ปล่อยกันเนาะ
คันประเทศไทยก็อินให้กันแล้ว
แต่ความจริงก็ผิดนั่นแหละ แต่ว่า
เออ
แล้วละแล้วกันไป
ก็คือเว้ากันเองแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ถึงตำรวจ
บ่อยากมีปัญหานำกันเลย
เออ
แล้วละแล้วไป
ยากอยู่บ่ ถ้าเป็นตำรวจเขา เวลามีเรื่องมีหยังกันนี่ คุยกันยากบ่ ตำรวจลาว
ก็บ่ยากเด้ ง่ายกว่าอยู่พุ้น คุยอยู่พี้ง่ายหลาย ส่วนมากจะเป็นคนกันเองเด้
อ๋อ
ลมกันง่าย
คิดว่าความเล่น คิดว่าความเล่น
<laughs>
เป็นหยังจั่งค่อยได้มากินข้าวบ้านเนาะ เออ บัดอนุบาลอยู่พุ้นเลยว่าติ
แปลกว่ะ แปลกว่ะ
มันย่างเนาะ มันย่างตากแดดน่ะนะ
แม่ เขามาลัดรถ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงท่าเรือแล้ว
ได้มาเบิ่งโตโน่นำเขาบ่
โตโน่แม่นบ่ โอ้ย มาก็เข้าบ่ถึง แต่
เนาะ คนเยอะเนาะ
เยอะ
เอาถุงสภาให้แม่ถือ เอาเอกสารไปยื่น แม่เอาตังค์บ่
เอาตัว
พอดีเป็น
แบ่งพันแต่
ตอนนี้จะกลับแล้วครับ กลับไปฝั่งธาตุพนม นครพนม อยู่ฝั่งนู้นครับ เรือเทียบท่านะครับ ให้ผู้โดยสารลง ตอนนี้เรือเข้าถึงแล้วครับก็จอดให้ลงครับ เราก็ขึ้นต่อ
ก็ ถุงเดียวแหละ
เป็นตาย้านนะ
เพราะมันเหนียวได้ถุงยาง
ได้บ่อย
น้ำนะจ๊ะน้ำเด้อ